แถลงกันตรงนั้นเลยนะคะ
คืออยากจะบอกฮะว่าพ่อมหาโจรเนี่ยจี้นักเรียนฮะโอ้โห
แล้วอายุไม่ได้เยอะเลยนะคะที่เป็นขโมยขโจรเนี่ย
ตายแล้ว ฮะ นี่แหละฮะปัจจุบัน มันมีสิ่งเร้าสิ่งยั่วยุให้คนเนี่ยหลงผิดแล้วก็เดินไปสู่เส้นทางผิดเนี่ยเยอะต้องฝากทางเจ้าหน้าที่พี่ๆตำรวจด้วยนะฮะเป็นหูเป็นตานะฮะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงหน้าค่ะเราจะไปดูเรื่องของปลากระพงกันบ้างค่ะเขาบอกว่าน้ำท่วมจากภาคกลางตั้งแต่ปลายปีจนกระทั่งถึงต้นปีนะคุณไพศาล
ฮะ ครับ
ส่งผลกระทบต่อลูกปลากระพงขาวค่ะ
อือ
ซึ่งถือเป็นแหล่งที่เพาะเลี้ยงนะคะปลากระพงขาวแล้วก็กระจายขายไปยังทั่วประเทศ
ฮะ อืม
แต่จากน้ำท่วมที่ผ่านมาเขายังไม่สามารถเดินเครื่องหรือว่าผลิตลูกปลากระพงขาวได้เลยนะคะ
ครับเป็นเรื่องของทุกเกษตรกรอีกแล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้า
ก็เลยเดือดร้อนถึงบ้านเราจะต้องเร่งผลิต
เราจะได้มาติดตามว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างปัญหาปลากระพงเนี่ยมันกระทบกับผมกับคุณเก๋ฮะชอบทานอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวกลับมาติดตามครับผม
โอกาส และอุปสรรค มักมาพร้อมกัน ฮีโร่ของผมบอกว่า ต้องทำให้ได้ ฝ่าไปให้ถึง เร่งทุกจังหวะเคลื่อนไหว ใช้ทุกทักษะที่มี ความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า เราเข้าถึงได้ในเสี้ยววินาที
ใช้ชีวิตอย่างแชมป์เหนือแชมป์ชีวิตของเราใช้ซะช้าง at Real Madrid
CTS และ C Sport ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่เคเบิล 93 ถ่ายทอดสด มหกรรมกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 39 สงขลานครินทร์เกม ภายใต้แนวคิด Color United ผสมสีสัน ผสานพลัง สด 8 ชั่วโมงเต็มต่อวัน แบบไม่มีโฆษณาคั่น ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 พฤษภาคม 2555 ร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ ว่านักกีฬามหาวิทยาลัยใด จะได้เป็นเจ้าเหรียญทอง ได้ที่นี่ที่เดียว ทางช่อง C Sport for All Thailand Fan Club
ธนชาติรถแลกเงินถูกจริง ผ่อนแค่แสนละ59 บาทต่อวัน
สบายหายห่วงเลย
และเพิ่มอีกแค่วันละ 3 บาท ยังได้ประกันรถยนต์ที่คุ้มครองน้ำท่วมด้วย
คุ้มจัง
ถูกจริง คุ้มจัง ต้องสินเชื่อธนชาติรถแลกเงิน
คุ้มเกินคาด
วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้
จินตนาการถึงยนตรกรรมที่ระบายอากาศจากพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้รีโมทควบคุมระบบปรับอากาศ เย็นสบายทุกครั้งที่เข้าห้องโดยสาร เป็นมิตรกับโลกไปได้ไกลกว่า ประหยัดน้ำมันมากกว่า ขับเคลื่อนทุกจินตนาการล้ำให้เป็นจริง ใหม่ Toyota Prius นวัตกรรมอัจฉริยะ ที่ตอบทุกจินตนาการ
ธนชาติรถแลกเงินถูกจริง ผ่อนแค่แสนละ59 บาทต่อวัน
สบายหายห่วงเลย
และเพิ่มอีกแค่วันละ 3 บาท ยังได้ประกันรถยนต์ที่คุ้มครองน้ำท่วมด้วย
คุ้มจัง
ถูกจริง คุ้มจัง ต้องสินเชื่อธนชาติรถแลกเงิน
คุ้มเกินคาด
วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้
สนับสนุนข่าวช่วงที่ 2 โดย รถยนต์โตโยต้า
ช่วงนี้ค่ะสถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสงขลาเรียกได้ว่ากำลังโกยรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะจากการขายลูกปลากระพงขาว
คืองานเนี่ยชุกครับมือเป็นระวิงเลยคุณเก๋
ก็
คือจะเพาะเลี้ยงลูกปลากระพงขาวอย่างเดียวอ่ะ
ไม่มือเป็นระวิงได้ไง เพิ่มกำลังการผลิตเท่าตัวเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อสักครู่ช่วงเบรกเนี่ยผมกับคุณเก๋คุยกันเรื่องข่าวนี้แหละฮะที่จะนำเสนอคุณผู้ชมเรื่องของปลากระพงขาวเนี่ยคือก่อนหน้านี้แทบจะไม่รู้เลยนะฮะว่าเวลาเราไปรับประทานอาหารที่เกาะยอแล้วสั่งปลากระพงมาเนี่ยผมยังเข้าใจเลยว่าชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรเนี่ยเขาเพาะเลี้ยงกันเองนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ เขาต้องไปซื้อจากที่นี่แหละค่ะสถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง
แล้วปีหนึ่งนะฮะลูกปลาหรือว่าพันธุ์ปลาที่ศูนย์วิจัยสถาบันเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเนี่ยเขาเพาะพันธุ์แล้วก็มาจำหน่ายให้กับเกษตรกรปีหนึ่ง200,000
ค่ะ
ตัวฮะ
โอ้โหไม่น้อยค่ะ
ไม่ใช่น้อยๆฮะ
ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทางสถาบันเองก็บอกว่าต้องเร่งกำลังการผลิตในการเพาะเลี้ยงลูกปลากระพงขาวค่ะจากเดิมเนี่ยนะคะเดือนละประมาณ
ครับ ครับ
100,000 ถึง 200,000 ตัวต้องเพิ่มเป็น
ครับ
300,000 ถึง 400,000 ตัวค่ะเพื่อส่งขายให้กับฟาร์มที่เพาะเลี้ยงนะคะลูกปลากระพงขาวในพื้นที่ภาคกลางนะคะไปกระจายต่อให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ คือพื้นที่ภาคกลางอย่างที่เรารับทราบกันทางข่าวสารก่อนหน้านี้นะฮะช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เจอปัญหาวิกฤตเรื่องของน้ำท่วมครั้งใหญ่
ค่ะ
แล้วพอเจอปัญหาน้ำท่วมอย่างนี้ฮะความต้องการ ก็เพิ่มสูงอยู่แล้วละฮะแต่ว่าเพิ่มสูงกว่าเดิมเนี่ยเท่าตัวฮะคุณเก๋
ค่ะแล้วลูกปลาที่พอเลี้ยงคุณผู้ชมเห็นในภาพไหมคะตัวเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยแหละค่ะที่เขาจะต้องนับเป็นแสนเป็นแสนตัว
นี่คือ ที่เราเห็นนี่คือบ่อเพาะเลี้ยงเลยนะฮะที่สถาบันวิจัยสัตว์น้ำชายฝั่งที่จังหวัดสงขลาบ้านเราเนี่ยแหละฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โหนานๆผมจะได้เห็นอย่างนี้ฮะคือปกติก็เห็น แต่ลูกปลาที่อยู่ในกะละมังในตลาดนัดอ่ะคุณเคยเห็นใช่ไหมมันก็จะเป็นฝูงใหญ่ๆนี่ก็คล้ายๆกันฮะเพียงแต่ว่าบ่อนี่จะใหญ่กว่าหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะก็อยู่นั่นแหละสถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งนะคะเป็นบ่อที่เขาว่ากันว่านะคะเป็นบ่อที่สามารถผลิตลูกปลาที่มีคุณภาพ
ครับ ฮะ
ปราศจากโรคอันนี้สำคัญเลยนะคะเพราะถ้าลูกปลาติดเชื้อหรือว่าติดโรคไปแล้วไปอยู่ในบ่อเลี้ยงในอนาคตเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ ฮะ
แพร่กระจายพันธุ์เชื้อโรคไปได้อีกหลายตัวเลยนะคะ
โอ้นี่วิธีจับฮะคุณเก๋ก็ใช้สวิงหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ช้อนมาอย่างนี้เลยทีหนึ่ง
พี่เขาคงไม่มานั่งนับทีละ5ตัว10ตัวใช่ไหมคะ
คือถ้านับให้ได้อย่างคุณเก๋สมมตินะฮะผมว่าคุณเก๋สั่งเนี่ย100,000 ตัวจะนับกันยังไงฮะคุณเก๋
ไม่รู้สิ
ต้องคาดการณ์ต้องกะเอาหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้คุณไพศาลจริงๆไม่ทราบจริงๆ
เนี่ยฮะ กะละมังเล็กอย่างนี้เนี่ยโอ้ผมว่าต้องหลายร้อยตัวครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านะคะปลาที่ต้องเพิ่มกำลังการผลิตอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปว่าต้องเพิ่มอีกเท่าตัวเนี่ยนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
เพื่อที่จะส่งไปยังฟาร์มหลายแห่งที่ถูกน้ำท่วมจากพื้นที่ภาคกลางอย่างเช่นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะคะอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ครับ ฮะ อ่า
เขามีออเดอร์จากลูกค้าที่สั่งเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแต่ว่าพอเกิดน้ำท่วมปุ๊บปลาเนี่ยโอ้โหหายเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมคะตายไปบ้างหายไปบ้างเนื่องจากน้ำท่วมนะคะ
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องส่งออเดอร์ให้กับลูกค้าทีนี้ทำยังไงก็ต้องมาสั่งปลากระพงขาวจากบ้านเรา
ครับ
ก็เลยแหมอานิสงส์ก็เลยหล่นอยู่ที่สถาบันวิจัยนี่แหละ
คือตอนนี้ต้องก้มหน้าก้มตาเพาะพันธุ์ลูกปลากระพงขาวฮะคุณผู้ชมฮะ
ก็นี่ที่เห็นนี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาช่วยกันทำงานนะคะ
คือพูดง่ายๆฮะตอนนี้งานอื่นของพี่ๆเจ้าหน้าที่ของสถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสงขลาเนี่ยวางไว้ก่อนฮะงานเอกสารอะไรทั้งหมดวางไว้ก่อนเลย
ดิฉันว่าพี่ก็ใช้วิธีการกะนะคุณไพศาล
มา คือแหมจะนั่งนับอย่างคุณว่ามันก็กระไรอยู่นะคุณเก๋1 2 3
ใช้วิธีการกะนั่นแหละนะคะ
นี่ฮะก็มัดถุงมัดถุงแล้วก็ส่งฮะเนื่องจากว่าเกษตรกรรายย่อยด้วยนะฮะตอนนี้ที่ในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยไม่มีลูกปลาจะส่งให้กับฟาร์มต่างๆด้วยนอกจากรายใหญ่แล้วเนี่ยก็แห่กันมาเฮโลกันมาที่สงขลานี่แหละฮะมาสั่งที่สถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเนื่องจากตอนนี้เนี่ยความต้องการลูกปลาเนี่ยมีสูงมากเลยฮะคุณเก๋ในตลาด
ค่ะแหมขายหมดอย่าลืมเหลือเผื่อให้กับเกษตรกรแถวเกาะยอนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวบ้านเราก็เจอหน้าฝนอีกพอฝนมาทีหนึ่งน้ำในทะเลสาบสงขลาพอมันเพิ่มมันเอ่อขึ้นมาก็มีปัญหาอีก
ใช่ค่ะ
ครับ
ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งคุณยงยุทธปรีดาลัมพบุตรนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางสถาบันมีการร่วมมือกับทีมวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ฮะ ฮะ
ร่วมกันผลิตสายพันธุ์ปลากระพงขาวนะคะ
ครับ
เพื่อให้สามารถเลี้ยงปลาเนี่ยโตเร็วมากขึ้นแล้วก็สามารถต้านทานโรคได้มากขึ้นด้วย
โอ้โหความต้องการเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วทีนี้เรื่องของคุณภาพก็ต้องใส่ใจด้วย
ใช่ค่ะเพราะอย่างที่บอกปลากระพงขาวอย่างที่เราทราบๆนะคะเกาะยอถ้ามีน้ำจืดลงไปเยอะๆ
ฮะ ครับ
จากฝนตกจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปลาก็จะนอกน้ำบ้างนะคะหรือบางทีก็ลอยตายขึ้นมาบ้าง
ฮะ ใช่
นะคะฉะนั้นต้องทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถต้านทานกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ผมเห็นวิธีการของเจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสงขลาเหมือนกับ วิธีการขายลูกปลาในตลาดเลยคุณเห็นไหมเมื่อกี้มันมีถุงใหญ่ๆแล้วก็จะมีท่อออกซิเจนเปิด
ออกซิเจน
ทำเหมือนกันเลย แต่เนี่ยขายดีกว่า
แต่ไปไกลเลยนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าระหว่างการเดินทางการขนส่งเนี่ยมันกระทบกระเทือนจะมีผลต่อลูกปลาหรือเปล่า
ฮะ อ่า โอ้นี่คือเรื่องหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าในแวดวงตลาดค้าปลากระพงเนี่ย
ค่ะ
พันธุ์ปลาขนาดเล็กๆตัวลูกมันนะฮะความต้องการสูงมากจริง
เอ๊ะอย่างนี้น่าจะมีเกษตรกรที่เขาไปเปิดฟาร์มเป็นตัวเองเนาะ
ๆใช่ผมก็อยากรู้ว่าในสงขลา
ไปแชร์สัดส่วนการตลาดกับสถาบันวิจัย
เออ ใช่ในสงขลาน่าจะมีใช่ไหมเพราะว่าบ้านเราก็เป็นเต้ยหรือว่าเป็นสุดยอดในเรื่องของการเลี้ยงปลากระพงอยู่แล้วฮะคุณเก๋น่าจะมี
หานักวิจัยเก่งๆเนาะ ค่ะ ลองดูค่ะเผื่อใครมีเงินทุนเยอะๆนะคะไปเปิดเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงอย่างนี้แล้วหานักวิจัยเก่งๆ
ใช่ ใช่
มาควบคุมดูแลคุณภาพ
นาทีทองฮะช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตัก
เปิดช่องทาง เอ๊ะเราเปิดช่องทางการตลาดให้กับคุณผู้ชมไปด้วย
ชี้โพรงให้กระรอก
ค่ะ
ครับ
ยังอยู่ในเรื่องของการเกษตรเหมือนกัน
ก็ยังเป็นเรื่องเกษตรอีกใช่ไหม
อันนี้ชอบมากนะคะเพราะว่าหนึ่งเป็นเรื่องราวที่ภาคใต้เราแหมเรียกว่าเปิดโอกาสนะให้คนทั่วประเทศเนี่ย
ครับ ฮะ อ่า
ทั่วภูมิภาคมาอยู่บ้านเรา
คือมีหมดฮะเหนือกลางออกตกเนี่ยมาอยู่ใต้เนี่ยมีความสุข happy ทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะมีครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชมคะย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดจากภาคตะวันออกมาอยู่ภาคใต้
ครับ
มาประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนื่องจากว่าพี่เขาบอกว่าที่บ้านเขาภาคตะวันออกเนี่ยโอ้ไม่มีอะไรจะทำมาหากินสภาพอากาศก็ร้อนปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
ฮะ อือฮึ ครับ
ก็เลยตัดสินใจย้ายครอบครัวมาอยู่ที่นี่
อืม
โดยที่ไม่รู้เลยนะคะว่าอนาคตมาอยู่ที่นี่จะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าปัจจุบันนี้เลือกไม่ผิดที่จะมาอยู่ภาคใต้
อ่า คือตอนนั้นณเวลานั้นเนี่ยเหมือนกับคิดซะว่ามาตายเอาดาบหน้าหนีร้อนมาพึ่งเย็นโดยไม่รู้ว่าอนาคตลงมาปักใต้ลงมาดินแดนด้ามขวานเนี่ยชีวิตจะเป็นยังไงแต่ขอมาสู้สักตั้งนะ
ใช่ค่ะแต่สุดท้ายก็บอกนะคะว่าตัดสินใจไม่ผิดที่มาอยู่ที่ภาคใต้
อืม ครับอืมก็เป็นครับ
ว่าที่ว่าก็คือครอบครัวของพี่วันลบประเสริฐอายุ
ฮะ
31 ปีค่ะเป็น ผู้ที่เดินทางมาจากตำบลกอกสมบูรณ์โอ้ไม่คุ้นเลยนะอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ อา โอ้โฮปกติคนปราจีนมาทางบ้านเราเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นจริงๆครับคุณผู้ชมเราจะรู้จักมักจีกับพี่น้องชาวอีสานหรือว่าชาวเหนืออะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างเยอะหน่อยแต่นี่เป็นจากจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับคุณเก๋อือฮึ
ค่ะ ค่ะก็มากัน6คนคุณไพศาลนะคะทั้งภรรยาลูกชายเลยนะคะวัย4แล้วก็5ขวบ
ยกครอบครัวมาเลยเหรอ ฮะ ครับ
รวมไปถึงพ่อตาแม่ยายด้วย
โอ้โฮครัวใหญ่เลยครับมาอย่างงี้คือมาย้ายสำมะโนครัวมาหาดใหญ่เลยอะ
ค่ะ
อืม
พี่เขาย้ายมาอยู่ประกอบอาชีพนะคะทำเกษตรกรรมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพปลูกผักปลูกแตงปลูกถั่วอยู่หาดใหญ่มา6ปีแล้วค่ะ
ครับ ฮะ โอ้โฮอาศัยว่าประกอบอาชีพปลูกผักสวนครัวอย่างเงี้ยใช่ไหม โอ้โฮ
แล้วอย่างที่บอกนะคะพี่เขาทำการเกษตรเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
ครับ
แล้วมาอยู่ที่นี่
ฮะ
มีตังค์ซื้อที่ดินขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
จริงๆแล้วไม่ใช่คุณผู้ชมคะ
นั่นน่ะสิ ครับอืม
พี่เขาบอกนะคะว่าด้วยความใจดี
ครับ
ความอบอ้อมอารีของคนภาคใต้เนี่ยเปิดโอกาสให้เขานะคะไป
ฮะ
เข้าทำการเกษตรในพื้นที่สวนยางที่เป็นสวนยางต้นเล็กๆที่เห็นในภาพนะคะ
ครับ ฮะ อา ฮะ
ให้เข้าไปเนี่ยปลูกผักปลูกแตงปลูกข้าวโพดได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลย
อืม โอ้พูดง่ายๆเจ้าของสวนเขามีพื้นที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
คือมันไม่ใช่พื้นที่เหลือคุณไพศาลมันเป็นพื้นที่เต็มสวนนั่นแหละค่ะแต่พื้นท
ฮะ ก็ไปปลูกแซมๆเอาเหรอี่
ตรงกลางระหว่างต้นยางระหว่างร่องยางอะค่ะมันจะเป็นพื้นที่ว่างพี่เขาก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นแหละค่ะมาทำการเกษตรอย่างที่เห็นในภาพ
อา ครับอา อือฮึอ๋อนี่ไงเราเห็นแปลงยางใช่ไหมคุณเก๋
ใช่นะคะแล้วมันก็มีพื้นที่เหลืออยู่ตรงกลางระหว่างแถวระหว่างต้นยางนั่นแหละนะคะก็มาปลูกพืชแบบนี้
อืมแล้วก็ปลูกผัก อา ครับ อืม
แต่พี่ก็บอกว่าก็ไม่ได้มาใช้ประโยชน์ที่ดินเขาฟรีๆนะคะพี่ก็บอกว่าก็มีการแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นพอเสร็จจาก
ครับ เออ ครับ
ปลูกผักทำโน่นทำนี่เสร็จก็จะมาช่วยถางโคนต้นยางถาง
อ๋อ
รอบๆต้นยางให้มันเกลี้ยงให้มันสะอาดแล้วก็ช่วยใส่ปุ๋ยทำโน่นทำนี่เจ้าของสวนก็แฮปปี้
อืม เป็นตัวอย่างที่ดีครับนี่คือเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในเชิงบวกบวกอย่างมากครับผมเป็นเจ้าของสวนผมก็มีความสุขครับ
ค่ะก็คือเราได้แบ่งปันเพราะ
เออ แล้ว
เราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วในสวนเราเนี่ยก็จะมีคนคอยดูแลให้ด้วยครับคุณเก๋เออ
ที่สำคัญพี่เขาบอกนะคะก็คือพี่วันลบกับครอบครัวนี่ก็บอกว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะคือปลูกผักปลูกหญ้าทุกอย่างที่ปลูกได้ตามฤดูกาลนะคะแล้วก็ยังยึดหลักในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไม่ทำอะไรเกินตัว
ครับ อา ครับดูพี่วัลลภประเสริฐฮะคุณเก๋เห็นเขาเด็ดผักเด็ด พืชอย่างนี้นะฮะเขาส่งตลาดหาดใหญ่แล้วเนี่ยยังส่งตลาดมาเลเซียด้วยนะ
โห
คือการปลูกผักแต่ละรุ่นของพี่เขาเนี่ยใช้เวลา2เดือน2เดือนเนี่ยเขามีรายได้เฉพาะขายผักครับคุณผู้ชม30,000 บาทฮะคุณเก๋
และพื้นที่ปลูกนะ12ไร่คุณไพศาล
อา ดูฮะปลูกแตงร้านมีพริกมีถั่วฝักยาวนี่นะฮะเท่านี้นะครับ ก็แหมมีเงิน2เดือนเนี่ย ตังเข้ากระเป๋าเนี่ย30,000ฮะ
20,000 30,000โอ้ได้อยู่นะคะและที่สำคัญคือลูกๆหลานๆก็วิ่งอยู่ในสวนไม่ต้องไปกลัวเรื่องของสารเคมีเพราะดูแลเองหมดก็ตัวเองก็กินด้วยตัวเองจะกล้าฉีดสารเคมีเหรอคะถ้าอย่างนี้เนี่ย
อา โอ้โฮ ใช่ครับ ใช่นี่คือผักปลอดสารพิษนี่ครับชีวิตของคนเราเนี่ยมันต้องสู้ครับแหมวันนี้ที่นี่เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่เดินต่อไปอีกหน่อยถ้าไม่ยอมแพ้เนี่ยอย่างคุณพี่วัลลภประเสริฐเนี่ยโอ้โฮดูครับ นี่ ภรรยา
ภรรยาแล้วก็แม่ยายนะคะแล้วก็บอกว่า6 ปีที่ย้ายมาอยู่หาดใหญ่เนี่ยนะคะก็นี่แหละครอบครัวก็มาทำการเกษตรอย่างที่เห็นในภาพนะคะแล้วก็แน่นอนชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นไอ้เจ้า2ตัวลูกชายเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะให้เรียนหาดใหญ่นี่แหละก็คงจะไม่กลับไปที่ปราจีนบุรีแล้ว
ครับ ครับ ครับนี่ เออ ก็มีความสุขฮะโอ้โฮ ปักใต้มีอะไรดีๆเยอะฮะแล้ววันนี้เห็นไหมคนที่ร้อนอกร้อนใจไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยบ่ายหน้าลงมา บ้านเราฮะก็ยังประสบความสำเร็จได้เราเป็นคนปักใต้เนี่ยอย่ายอมแพ้
ค่ะช่วงหน้าค่ะเราจะไปดูเริ่มแล้วนะคะสำหรับสงขลานครินทร์เกม
อา
Color United
ฮะก็ผสมสีสารผสานพลังครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเ
ค่ะ วันนี้มีทัพนักกีฬาชุดแรกเดินทางมาละ
รามีความเคลื่อนไหวใช่ไหมเนี่ยวันนี้
ทุกเรื่องค่ะวันนี้ในส่วนของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างวันนี้ทีมงานเราลงไปแล้วนะคะช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
โอ้โฮ ครับ เดี๋ยวกลับมาครับ
ทุกสถานการณ์พลิกผันได้เสมอ ไอดอลของผมบอกว่า หันมาเผชิญหน้ากับมัน ช่วงชิงโอกาสให้